เมื่อเร็วๆนี้ ณัฐ ยนตรรักษ์ นักเปียโนและผู้ประพันธ์เพลงชั้นครู จัดงานแถลงข่าวกับภารกิจทางดนตรีครั้งสำคัญ คอนเสิร์ตสยามโซนาต้า สองพันยี่สิบห้า จากประเทศไทยสู่เวทียุโรป สี่ ประเทศ นำผลงานที่หลอมรวมทำนองพื้นบ้านไทยกับดนตรีร่วมสมัย เพื่อยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ไทย มาร่วมภาคภูมิใจไปพร้อมๆกัน
วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับผมมาก เราจะมาเล่าถึงภารกิจที่เราจะไปแสดงที่ยุโรป การแสดงที่ยุโรปครั้งนี้เนี่ยเพลงสยามโซนาต้าจะเป็นเพลงบทที่สำคัญ เพลงนี้มีความสำคัญอย่างไร ผมประพันธ์เพลงนี้เมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว ในวโรกาส เจ็ดสิบห้า พรรษาของพ่อหลวงรเก้า แสดงมาแล้ว หนึ่งร้อยสอง รอบ สิบหก ประเทศ การแสดงแต่ละครั้งได้รับการตอบรับอย่างดีมาก กระทั่งครั้งนี้เราจะแสดงเนี่ยก็จะมีความใหม่สดเสมอเลย เพราะว่าดนตรีสยามโซนาต้าเนี่ยนำมาจากดนตรีพื้นบ้านของประเทศไทย สี่ ภาค แต่ละภาคนั้นมีอัตลักษณ์แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเอง มีจิตวิญญาณของแต่ละภาคชัดเจนว่าแสดงถึงคนไทยในหลายรูปแบบ ซึ่งมี สี่ บท สี่ กระบวนด้วยกันพอดีเลย ตรงกับดนตรีคลาสสิกตะวันตก ท่อนที่หนึ่งเป็นภาคกลาง ท่อนที่สองภาคอีสาน ท่อนที่สามภาคเหนือ ที่สี่จะเป็นภาคใต้ ภารกิจของเราครั้งนี้เราต้องการที่จะไปนำชาวต่างชาติให้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น ในกลุ่มคนที่มีศักยภาพที่จะมาใช้เวลาใช้เงินในประเทศของเรา นั้นเราถึงไปด้วย Mission Team Thailand ซึ่งเรามีผู้สนับสนุนที่สำคัญมากนะ ททท แล้วก็การบินไทยได้เบฟ ซึ่งได้เป็นผู้สนับสนุนงานของผมมาตลอดนะครับ เราต้องการที่จะให้ผู้ชมทั้งหลายเข้าใจถึงว่าประเทศของเรามีความสวยงาม อบอุ่น มีน้ำใจไมตรี มีรอยยิ้มสยามที่ให้ทุกคนมาสัมผัส เมื่อ สองพันสิบเจ็ด ที่ผมไปแสดงเนี่ย เราไปที่เมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งอยู่ที่โปแลนด์ หลังจากที่ผู้ชมท่านหนึ่งได้ได้ชมรายการแล้วฟังเพลงนี้เขาประทับใจมาก บอกว่าประเทศของคุณเป็นประเทศที่สวยงามและอบอุ่น ถ้าฉันเลือกได้ ฉันอยากจะมาตายที่ประเทศของเธอ อันนี้เป็นความรู้สึกสุดยอดนะครับสำหรับผู้ประพันธ์ ผมรู้สึกว่าดนตรีของเราสามารถไปแตะใจเขาได้ และผมเชื่อว่าการแสดงครั้งนี้ก็คงจะเหมือนกัน เราจะไปแตะใจคนทุกคนที่ได้ฟังให้รู้สึกถึงพลังของ Soft Power ที่เรามีผ่านเสียงดนตรี บทเพลงที่จะแสดงในงานนี้ครับ มีบทสำคัญก็คือสยามโซนาต้าซึ่งมีความยาว สี่สิบ นาทีนะครับ ผมมีสี่ สี่ภาคด้วยกัน สี่ กระบวน แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดที่ผมแต่งขึ้น ชื่อเพลงโนราแฟนตาซี ซึ่งโนราเนี่ยได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกเมื่อเร็วๆนี้ ท่านใดยังยังอยู่ที่เมืองไทยนะครับ จะมาชมรอบแรกของเราได้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เวลาบ่ายสี่โมงนะครับ ก็จะได้ฟังแล้วก็รับรูปรสกลิ่นเสียงที่เราจะนำไปเสนอทางยุโรปนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียตามกลุ่มของเราเดินทางไปว่าเราไปผจญภัยอะไรบ้าง เราเจออะไรบ้าง แล้วก็ feedback ของผู้ชมแต่ละที่เป็นยังไงบ้าง นี่ติดตามได้เลยนะครับ จะมี live streaming ด้วย